สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมจิตอาสานะครับ มาดูช่างเขานะครับทำอะไรกันนะครับ วันนี้ก็ นำกาแฟกกอกนะครับ ไปที่ไหนก็ขาดไม่ได้นะครับ กาแฟกกอกนะครับ มามอบให้ช่างนะครับ คนละหนึ่งซองไปก่อนนะครับ ไปถามดูช่างใหญ่เขาก่อนว่ากำลังทำอะไรนะครับ ผม
แหม
สวัสดีครับช่างทำอะไรครับนี่
ครับผมวันนี้เป็นหลอดไฟ UVC นะครับ
UVC
สำหรับ ฆ่าเชื้อโควิดนะครับฆ่าเชื้อในโรงพยาบาลนะครับ ตัวนี้จะไปเปิดไว้
โอ้
เพื่อทำการฆ่าเชื้อหลังจากที่ผู้ป่วยเขาย้ายออกจากโรงพยาบาลไป
อ๋อ
ตามห้องเอ็กซเรย์ต่างๆครับ เพื่อฆ่าเชื้อโควิดนะครับ ที่ตกค้างอยู่ในสถานพยาบาลต่างๆนะครับทำแจกนะครับ
ครับผม เอ๊ะทำไมมีขาแบบนี้ครับ มันต้องใช้กี่หลอดครับ
อ๋อตัวนี้
เสาหนึ่ง
4หลอดนะครับ
อ๋อคือเสาไฟ UVC เนี่ยมันชุดหนึ่งมันจะมีสี่หลอดใช่ไหมครับ
ครับผม
สี่หลอดเนาะคือแบบรอบทิศทางเลยใช่ไหมครับ
ครับผมรอบทิศทาง360องศานะครับรอบทิศทาง
อ๋อ อันนี้เป็นแบบประยุกต์ขึ้นหรือเปล่าครับ
เป็นแบบประยุกต์ใช้นะครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้า UVC ของแท้ ที่ซื้อกันนี่ก็คือหลายตังค์ใช่ไหมครับ
20,000 กว่าบาทนะครับชุดนี้ประกอบแล้วไม่ถึง 10,000 นะครับ
ฮะถ้าชุด UVC ที่เขาทำขายคือ20,000กว่าบาทใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่นี่ก็คือไม่ต้นทุนไม่ถึงหมื่น
ครับ
โอ้นะครับ นี่นะครับก็ สุดยอดมากเลยนะครับ ช่างของเรานะครับ กำลังประกอบสาย หลอดรางหลอดไฟนะครับ เพื่อเอาไปติดใส่กับต้น เสา 360 องศานี้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม ก็มีล้อเลื่อนนะครับ สามารถ เคลื่อนที่ได้นะครับผม เคลื่อนที่ได้ เดี๋ยวเราไป สอบถามรายละเอียดกับช่างอีกทีนึงว่าการนำไปใช้งานมันใช้ยังไงนะครับ
ตัวนี้นะครับก็คือเราจะไปตั้งไว้กลางห้องนะครับแล้วก็ทำการ เปิดไฟทิ้งไว้เพื่อให้ ไฟตัวนี้นะครับส่องสว่างไปยังห้องนะครับเพื่อทำการฆ่าเชื้อโควิดนะครับที่ตกค้างอยู่ตามห้องเอ็กซเรย์ห้องพักผู้ป่วยนะครับที่เขาออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนะครับหลังจากที่นั้นก็ไปเปิดทิ้งไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ ครับ
จะทำการฆ่าเชื้อนะครับ
ครับผม
ครับผม
แสดงว่ามันกระบวนการทำงานของเขาก็คือใช้ รังสี UVC ใช่ไหมครับ
ครับผม UVC ครับ
เพราะ โอ้เป็นรังสีที่เอามาฆ่าเชื้อโควิดใช่ไหมครับ
ครับผม
รัศมีในการกำจัดเชื้อโควิดนี่ ประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องใช้อะไรยังไงครับ
ก็คือตัวนี้มันเป็นหลอดไฟสำหรับฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะครับ แต่ละห้องนะครับจะมีขนาดต่างกันนะครับถ้าห้องใหญ่ก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้นถ้าห้องเล็กก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วแต่ขนาดของห้องแล้วแต่
อ๋อ ครับ
จะตั้งเวลากำหนดไว้ด้วยนะครับ
แต่ว่าเราเอามาใช้ข้างนอกนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ข้างนอก
อันนี้ยังไม่มีผลวิจัยใช่ไหมครับ
ครับผมยังไม่มีครับ
แต่ว่าคือหลักการของเขาหลักการทำงานของหลอด UVC นี่ก็คือว่าเอาไปใช้ในห้อง
ครับผม
ที่ทำการรักษาผู้ป่วย
ครับผม
หรือว่าแพทย์ปฏิบัติงานอยู่ในห้องโควิดใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้เพื่อช่วยในการฆ่าเชื้อโควิดที่กระจายอยู่ในอากาศใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้
อากาศแล้วก็ตามห้อง
ตามซอกพื้นที่ห้องตามมุมตามอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับผมถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่เราช่วยกันทำในช่วงนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับและช่องคุณกี่กาแฟกกอกด้วยนะครับผมเราก็จะนำเสนอคลิปดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ